สวัสดีค่ะเด็กๆ ในสัปดาห์นี้นะคะ ครูมิ้วก็จะพาเด็กๆไปเรียนกันในหน่วยต้นไม้นั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปทำความรู้จักต้นไม้กันนะคะ ว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง มีประโยชน์ยังไงนะคะ แล้วเราสามารถดูแลเขาได้อย่างไรบ้างนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเนื้อหาข้างในกันเลย ค่ะเด็กๆ ต้นไม้นะคะ คุณครูก็จะบอกก่อนว่าต้นไม้แต่ละชนิดนะคะ เขาก็จะมีรูปร่างนะคะ สีนะคะ ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ว่าวันนี้นะคะ คุณครูนะคะก็จะหยิบยกนะคะ ตัวอย่างของต้นไม้ต้นนี้เด็กๆรู้ไหมคะว่าคือต้นอะไร ลองตอบสิคะต้นอะไรเอ่ย ต้นกล้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันนะคะ ว่าส่วนประกอบของต้นไม้นั้นนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะเด็กๆ ด้านล่างสุดเลยนะคะ ก็คือ รากนั่นเองนะคะ รากมีความสำคัญมากเลยนะคะ ถ้าต้นไม้ต้นใดนะคะ ไม่มีรากนะคะ เขาก็เจริญเติบโตไม่ได้นะคะ รากเขาก็จะฝังอยู่ในดินนะคะ มีหน้าที่ทำไมรู้ไหมคะ มีหน้าที่ดูดน้ำนะคะ ดูดแร่ธาตุนะคะ ขึ้นไปหล่อเลี้ยงนะคะ เพื่อให้ต้นไม้นั้นเจริญเติบโตนะคะ ถัดมาเป็นอะไรคะ ลำต้นนั่นเองนะคะ ลำต้นของต้นไม้นะคะ หลังจากนั้นก็จะมี ดอกนะคะ ออกดอก ออกผลนะคะ ให้เราไว้รับประทานนะคะ แล้วก็มีใบนะคะ แตกกิ่งก้านออกมาเยอะแยะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบหลักๆนะคะ ของต้นไม้นะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูประโยชน์ของต้นไม้กันค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าต้นไม้มีประโยชน์อย่างไรบ้าง ต้นไม้นะคะ ให้ความร่มเย็นใช่ไหมคะ ให้อากาศที่บริสุทธิ์นะคะ แล้วก็ เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่าด้วยนะคะ ทำให้เป็นไงคะ ระบบนิเวศของเรานะคะ น่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ ยิ่งมีต้นไม้เยอะๆ ยิ่งทำให้อากาศบริสุทธิ์นะคะ ใช่ไหมเอ่ย ถูกต้องไหมคะ เยี่ยมมากเลยนะคะ แล้วก็ถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกร้อนใช่ไหมคะ เราก็สามารถมาหลบแดดใต้ต้นไม้ได้ด้วย ถูกไหมคะ เก่งมากเลย ต่อไปค่ะ เมื่อเรารู้ประโยชน์ของต้นไม้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูการดูแลต้นไม้กันดีกว่าค่ะ ว่าต้นไม้นะคะ เราควรดูแลเขายังไงบ้างนะคะ เด็กๆดูที่ภาพค่ะ เด็ก2คนกำลังทำอะไรกันอยู่ รดน้ำพรวนดินใช่ไหมคะ ดูแลต้นไม้นะคะ เราก็ต้องเอาใจใส่เขา ไม่ใช่ว่าเราปลูกเขาแต่เราไม่รดน้ำเลย เขาก็ไม่เจริญเติบโตค่ะเด็กๆ เราก็ต้องคอยใส่ปุ๋ยนะคะ รดน้ำดูแลเขาในทุกๆวันนั่นเอง ต่อไปค่ะเรามาดูขั้นตอนในการปลูกต้นไม้กันค่ะว่า มีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะถ้าเราอยากจะปลูกต้นไม้สักหนึ่งต้น เราควรทำยังไงนะดูภาพที่1เลยค่ะเราต้องขุดอะไรก่อนคะ ขุดดินนั่นเองนะคะขุดดินเสร็จแล้วภาพที่2ทำอะไรเอ่ย ใส่เมล็ด พันธุ์ลงไปนะคะเมล็ดพืชที่เราจะปลูกนะคะอยากปลูกต้นอะไรแล้วก็ใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปหลังจากนั้นเราก็เอาดิน กลบ หลังจากเราเอาดินกลบเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ต้องคอยเป็นไงคะภาพที่3คอยรดน้ำเขาทุกวันนะคะหมั่นรดน้ำเช้าเย็นนะคะต้องให้เขานะคะได้รับน้ำนะคะเขาจะได้ยังไงคะ รากเขาก็จะได้ดูดน้ำดูดแร่ธาตุนะคะปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะคะเขาก็จะได้เจริญเติบโตนะคะภาพที่4เป็นไงคะ ต้นไม้เจริญเติบโตเต็มที่เลยนะคะออกผลให้เราเอาไว้รับประทานได้ด้วยแต่บางชนิดเราปลูกมา ไม่มีผลใช่ไหมคะไม่มีผลเอาไว้รับประทานเขาก็ให้ร่มเงาให้ประโยชน์ด้านอื่นกับเราได้เช่นเดียวกัน นะคะเป็นไงคะ4ขั้นตอนในการปลูกต้นไม้ยากไหม ไม่ยากเลยเด็กๆสามารถทำได้ไหมคะ ทำได้แต่ต้องมีใครอยู่ด้วย ต้องมีผู้ใหญ่หรือผู้ปกครองอยู่กับเราด้วยนั่นเอง ค่ะต่อมานะคะคุณครูก็มีเกมเรียงลำดับการปลูกต้นไม้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าหลังจากที่เราทราบไปแล้วว่าการปลูกต้นไม้นะคะต้องทำอะไรก่อนหลังนะคะเดี๋ยวเรามาลองเล่นเกมเรียงลำดับการปลูกต้นไม้กันค่ะ มาดูที่ภาพแรกก่อนนะคะคือภาพ A เด็กๆเห็นตัว A ไหม ภาพ A นะคะเด็กผู้หญิงกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย มือเขากำลังหยิบเมล็ดพืชใส่ลงไป ในหลุมในดินที่เขาขุดไว้นะคะเก่งมากภาพ B ค่ะตัว B boy เด็กๆเห็นไหมคะ เป็นไงคะ ดอกไม้เจริญเติบโตแล้วนะคะเป็นดอกสีแดงเลยนะคะโตแล้ว ภาพ C ค่ะตัว C เด็กเห็นไหม เด็กผู้หญิงกำลังรดน้ำอยู่ อะไรเกิดก่อนเกิดหลังนะและภาพสุดท้ายค่ะภาพ D ค่ะตัว D เด็กผู้หญิงกำลังชี้เลยว่าต้นไม้กำลังโตใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาเรียงลำดับกัน ภาพ A B C D ภาพไหนควรเป็นภาพที่1ภาพไหนคะก่อนที่เราจะปลูกต้นไม้เราต้องทำอะไรก่อน ขุดดินแล้วก็ใส่เมล็ด พืชภาพไหนล่ะ A B C D ภาพไหนควรเป็นภาพที่1คะ ภาพ A นั่นเอง ภาพที่ 1 ขุดดินแล้วใส่เมล็ดพันธุ์ลงไป ต่อไปภาพไหนควรเป็นภาพที่ 2 ข้อ B ข้อ C ข้อ D ภาพที่ 2 ควรเป็นภาพไหนเอ่ย ภาพที่ 2 ก็คือภาพ D นั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ต้นไม้กำลังค่อยๆเจริญเติบโตขึ้นมาใช่ไหม เป็นต้นเล็กๆต้นอ่อนอยู่นั่นเองนะคะ ภาพที่ 1 ภาพที่ 2 ผ่านไปแล้วนะคะ ภาพที่ 3 ควรเป็นภาพไหนดี ระหว่าง B กับ C ภาพไหนคะ ถูกต้องเลยค่ะ ภาพ C นั่นเองนะคะ ก็คือเราก็ต้องคอยรดน้ำเขาใช่ไหมคะ เช้าเย็นนะคะ คอยรดน้ำดูแลเขา ภาพสุดท้ายนะคะ คือภาพ B นั่นเองนะคะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยนะคะ รดน้ำต้นไม้ดูแลเขาอย่างดีแล้วนะคะ เขาก็เป็นไงคะ เจริญเติบโตออกดอกมาให้เราได้ สดชื่น รู้สึกภูมิใจ เอ๊ะ เราปลูกต้นไม้ได้แล้วใช่ไหม เก่งมากเลยนะคะ ใครเรียงถูกทั้ง 4 ข้อเลย ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ ใครที่เรียงไม่ถูกต้องก็ไม่ต้องเสียใจนะคะ เราก็ ลองเป็นไงคะ ปฏิบัติตามใช่ไหมที่เราได้เรียนไปดูว่าวิธีการปลูกต้นไม้ควรเริ่มจากอะไรก่อนหลังนั่นเองนะคะ ค่ะเด็กๆเป็นไงคะในหน่วยต้นไม้ยากไหมคะ การดูแลประโยชน์ของเขาส่วนประกอบของเขาเด็กๆจำได้ไหมเอ่ย ถ้าจำได้นะคะ ถ้ามีเวลาก็อย่าลืมปลูกต้นไม้ด้วยนะคะ ถ้ามีเวลาและมีสถานที่ในการปลูกนะคะ ก็อย่าลืมลองปลูกต้นไม้กันนะคะ ยิ่งปลูกต้นไม้เยอะๆ เป็นไงคะ โลกของเราก็จะน่าอยู่มากยิ่งขึ้น อากาศก็จะ บริสุทธิ์ หายใจเข้าไปแล้วก็สดชื่นนั่นเองค่ะ วันนี้คุณครูมีการบ้านมาฝากด้วยนะคะ ก็คือจะให้เด็กๆนะคะ บอกส่วนประกอบของต้นไม้ บอกส่วนประกอบของต้นไม้ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ถ่ายวิดีโอส่งคุณครูด้วยนะ หลังจากนั้นเด็กๆก็ทำใบงานนะคะ ในหน่วยต้นไม้ เล่มใบงานตามหน่วยการเรียนรู้ เสร็จแล้วก็อย่าลืมถ่ายภาพนะคะ ส่งการบ้านคุณครูด้วยนะ และในวันนี้ค่ะ คุณครูก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ และเดี๋ยวเราไปติดตามกันนะคะว่า ในคลิปวิดีโอถัดไปคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้อะไร วันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ